เด็กน้อยมันอยากไปอยู่เด้อหมู่เจ้า ข่อยบ่ได้บังคับลูกข่อยไป อยากไปเด้ บ่ได้บอกว่าเธอต้องไปเด้ อยากไป ห้าว ห้าว แบบบ่เคยไปไทย ต่างประเทศลูกข่อยบ่เคยไปจักหม่อง มีแต่ไปเอสโตเนีย ไปประเทศใกล้ๆ นี่แหม คือโซเฟียน่ะห้าวอยู่เด้ แม่ว่า ถ้าไปอ่ะ เธอจะงอแงอยากกลับมาก่อนกำหนดไม่ได้นะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันแพง การบ้านครูเขาก็ส่งการบ้านให้อยู่ แล้วก็ทำการบ้านในออนไลน์ไป เมื่อคืนดูไลฟ์บิ๊กกับเบสแล้วยิ้มตามไม่หุบเลยค่ะ เฮ้ย เจ้า ผู้ใดไปบนไว้นั่น อย่าไปบนหนักหนาเด้อ โกนหัวเด้อ สิได้โกนหัวเด้ <laughs> โกนหัวผัวติ อ๋อ พูดยังไม่จบค่ะ บนไว้จะโกนหัวผัว ข่อยตื่นเข้าห้องน้ำ ชาเขียว แล้วบ่ได้กลับไปนอน ตื่น 6 โมงเช้าอะ ถือว่าตื่นนั่นสวยเด้ 6 โมงเช้า ปกติตี 3 ตี 4 ตี 5 พาคิน สวัสดีค่ะ พาคิน พาคินคนโก ค้านเด้ ถ้ามีไผสิมาขับรถให้เนาะ ต่างคนต่างไปทำมาหากิน มันต้องช่วยเหลือตัวเองไหม คนที่บ้านเขาก็ทำงาน เพิ่นก็ทำงานในบ้าน สิไปบังคับให้ผู้นั้นผู้นี้พาไปบ่ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่เมืองนอกค่ะ แต่บางคนก็ไปรถบัส รถนั่นรถนี่ คันอยู่ไกลไปรถบัส บางคนก็ผัวก็อำนวยความสะดวกนะ ส่วนข่อยโตแล้วต้องช่วยเหลือตัวเอง ไปรถบัสก็ได้อยู่ มันหลายต่อ มันหลายต่อ ขับรถก็อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วไป เพราะมันขับเกือบหม่องบางเส้นก็ 70 60 จั่งซี้ มีเส้นเดียวขับ 100 ความเร็ว 100 ก็คือบ่กี่กิโล นอกนั้นมีแต่ 80 60 70 มันก็เลย 2 ชั่วโมง มันก็บ่ได้ติดกล้อง มันก็บ่ได้ติดกล้องตลอดดอกหม่องเส้นทาง แต่ว่าเฮาก็ย้านอันพี่หลวดสวนทางมาจั่งซี้นะ พี่หลวดสวนทางมา กล้องหน้ารถตำรวจมันก็สิจับปึ๊บ รถคันใดบ่จ่ายภาษี อันมันเห็นคันขี่สวนปุ๊บนี่เขาฮู้เลยเด้ เขาฮู้ได้จั่งใด ข้อยก็ถามเขาเจ้าอยู่เด้ มันคือฮู้ว่ารถข่อยบ่เสียภาษีจั่งซี้ แต่ยังบ่เคยถืกข้อหาอิหยังนะจั่งซี้นะ ขับรถเกินเวลา จอดรถเกินเวลาจั่งซี้ เขาก็โดนปรับไป ถือว่าบ่เป็นคดีอิหยัง แต่ถ้าเราไม่จ่ายเป็นไรไหม สมมุติว่าเฮาไปจอดแล้วมันมีใบเหลืองที่ว่าเขาติดไว้อยู่หั่นน่ะ ติดไว้หน้ากระจกเฮา ถ้าเราไม่จ่ายเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นอะไร ก็ขับได้ปกติ แค่ภาษีรถต้องเสีย ก็คือขี่รถปกติ แต่มันจะมีบิลตามข้อมูลเฮามาว่ารถคันนี้ทะเบียนคันนี้เป็นของไผ มันก็จะมีบิลตามมา ถ้าเฮาบ่จ่าย มีบิลตามมา แล้วก็เป็นขบวนการของคุณต้องจ่าย เขาจะติดต่อมา ถ้าบ่จ่ายปุ๊บ มันก็เป็นดอกเบี้ยที่ระบบเขาทำ ก็คือ มันก็จะมีแผนกบัญชงบัญชีหยังของเขา ถ้าเฮาว่าสมมุติว่า 50 ยูโรแม่นบ่ ไปหลายร้อยอยู่เด้ ไปหลายร้อย แต่เขาก็เตือนก่อน เขาก็บ่ให้เฮาติดแบล็คลิสต์อีหยังง่ายดอก แต่ถ้าไม่จ่ายก็ติดแบล็คลิสต์นะ 50 ยูโรเนี่ย ดอกเบี้ยขึ้นพร้อม มันก็เฮ็ดตามระบบเอกสารหม่องนั้นหม่องนี้ ผู้ใดได้เงินจากบ้านฟ้าแน่มื้อนี้ เห็นยอดไป ตื่นเช้ามามีหยัง วิดีโอภาพ รูปภาพ ได้จักสลึงน้อ ได้จักยูน้อ ได้จักดอลน้อ เหรียญดีด ดีดบ่น้อ ซี้นะ <laughs> ข้อยละผู้หนึ่ง <laughs> เปิดเบิ่งซื่อๆ บ่มีหยัง บ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ขนาดไลฟ์สดยังบ่ให้ไลฟ์เลย ก่อนหน้านี้เขาจะไลฟ์สดในบ้านฟ้านะ ไลฟ์บ่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว <laughs> บ่ค่อยมักเฮ็ดวิดีโอเด้ แต่ข้อยมักนั่งเว้า ข้อยมักเว้าหั้นน่ะ เออ เหมือนเหงามาก ก็เหงาอยู่นะ บ่มีหยังเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ผู้ใดก็ถามว่าหั่น อันวันหยุดบ่จ้า จ้า หยุดทุกมื้อ <laughs> ข้อยมีวันหยุดตั๊ว ไม่ทำอะไรค่ะ บ่ได้เฮ็ดงานหยังจ้ะ แล้วก็บ่ได้ใช้เงินของรัฐบาลฟินแลนด์พร้อม โอ้ย แต่โดนแล้ว ปีละมั้ง ปีกว่าแล้ว ยื่นก็ได้อยู่ แต่เฮาบ่ได้ตั๋วเอาเงินเขา ว่าง่ายซะ สิตั๋วจั่งใด ลูกก็ฮู้ว่าไปไทย พ่อเขาก็ฮู้ว่าไปไทย ถ้าเกิดเขาถามคุณแม่ไปไหน ถ้าเกิดเขาตรวจเจอ เขารื้อเอา ขอเงินคืนเฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ มันแค่จำนวนที่เขาจ่ายนะ มีการบวกค่านั่นค่านี่อีกเด้ แต่ไอ้ประกันสังคมนั่น ไปได้ ไปไทยนั่นบ่เป็นหยัง เขาจ่ายคือเก่า ถ้าเรามีประกันสังคม คือตอนข้อยไปไทยตอนแรก ข้อยมีประกันสังคมจ่าย บริษัทที่ข้อยเคยจ่ายประกันสังคม แต่เงินตกงานหลังจากหมดประกันสังคมในจำนวนที่เขาตั้งไว้ ก็คือ สิไปตั๋ว บัดมันคนละอย่างจ้ะ ประกันสังคมจบแม่นบ่ บัดนี้ก็สิเบิดเงินประกันสังคม ก็จะเป็นการยื่นขอเงินตกงาน เออ ผู้ไม่มีงานทำจั่งซี้นะ เขาก็คำนวณให้เฮาหมดนั่นแหละ แต่ในกรณีของข้อย ข้อยบ่ได้ไปตั๋วว่าฉันอยู่ในฟินแลนด์ ข้อยก็ให้ข้อมูลไปอยู่ว่า ไม่ได้อยู่ที่ ไม่ได้ยื่นเรื่อง ทางอำเภอเขาบอก เธอได้ยื่นเงินประกันสังคมเธอใช้หมดแล้วนะ ในวันที่กำหนด คือกำหนดเท่านี้เท่านี้ แล้วตัวข้อยก็บอกว่า อ๋อ ฉันไม่ได้ยื่น เพราะว่าฉันไม่ได้อยู่ที่ฟินแลนด์ ฉันไปอยู่ไทยซะส่วนใหญ่ ก็เลยบ่ได้ยื่นอิหยัง พอกลับมาก็ติดต่อประกันสังคม เขาก็บอกข้อยอยู่ว่า อ้าว ประกันสังคมคุณยังค้างอยู่นะ ค้างคือเราประกันสังคมเนี่ย บริษัทเนี้ยยังไม่ได้จ่ายคุณหมดนะ จั่งซี้นะ ก็ไปยื่นแล้ว แต่ถ้าจั่งซี้นะ เป็นเงินที่เราควรได้ใช้สิทธิ์จั่งซี้นะ แต่ยังบ่ได้หยังมาจ้ะ ถ้านี่คือข้อยถ้าเวลาของข้อยอยู่แล้ว จริงๆ ข้อยบ่ได้ถ้าเงินประกันสังคมหยังดอก ข้อยจะมาแค่เดือนเดียว มันมีหยังเฮ็ดอยู่นี่หมู่เจ้า ลูกก็บ่ได้อยู่นำข้อยนำ ให้อยู่นี่มันสิเป็นมาเส้นหนุดนั่นแหละ มันสิเป็นโรคเครียดล่ะ นี่แหล้วอยู่แต่จั่งซี้ บ่เห็นอิหยัง ยิ่งกว่าอยู่อัน บ่เห็นติสแกมเมอร์ โอ้ เป็นตาย้าน หมู่เจ้าเว้าเรื่องสแกมเมอร์บ่แล้วดอก ข้อยก็ติดตามข่าวอยู่ ป๊าด เนาะ จักตึกที่เขาสร้างไว้แหม บังคับให้เว้าตามสคริปต์ เอาไฟฟ้าจี้ โอ้ บ่อยากนึกภาพเลยว่า บ่เห็นเดือนเห็นตะวัน อยู่ห้องเขาติด คอนโดอิหยังเขาติดลูกกรงอย่างหนาแน่น มีกล้องวงจรปิดทุกจุด สิหนีไปได้จั่งใดได้ พาสปอร์ตเขาก็ยึด แม่นบ่ เราคือ สวัสดีค่ะ ส่งหัวใจ Thank you ยังไม่ได้อาบน้ำ เมื่อวานอาบตอนเช้า มานอนยาวฮอด 6 โมงครึ่ง มากินชาเขียว ชาเขียว ไปนอนต่อ นอนเคลียร์โทรศัพท์ ไปนอนต่อได้เลยบ่ ได้อยู่ แต่ว่าข้อยสิตื่นตี 1 ซี้ ข้อยก็เลยพยายามอดเอาว่านอนดึกๆ แหน่ซี้นะ ลงสามตัวโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ เราคือคุณยาย นั่น ว่าแล้ว เราคือคุณยาย เฮาเฒ่าแล้ว บ่เฒ่าธรรมดาเด้ เฒ่าจนขาวหมดแล้วหัวนี่ ตั้งใจไม่ย้อมค่ะ ก็คือตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ พักก่อน ยามมันเฮาย้อมหัวนะ หมู่เจ้าสังเกตบ่ ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำเวลาที่เขาบอกเด้ ข้อยแสบหนังหัวแหม แสบ พอล้างออกแล้ว ล้างออกดีๆ มาเป่าหัวจั่งซี้ เห็นบ่ มีความรู้สึกว่ามันเบาหัว แล้วผมมันก็หล่นข้างหลังนี่ ตรงข้างหลังนี่เห็นหนังหัว บ่ได้ถอนเด้ มันหล่นเอง ฝนบ่ตกจ้ะ แต่ว่าไอ้ฮั่งลิ้นนั่นปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เพราะว่ายามคืนมามันเป็นคลื่นว่าความเย็นนะ แล้วบัดนี้ยามมื้อเช้ามามันก็เริ่มมีอุณหภูมิอุ่น ก็เป็นคือฝนตกแล้วมันไหลอันฮังรินแหม ปอกแป๊กปอกแป๊ก ฝนบ่ได้ตกช่วงนี้ แต่เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าฝนตก เขาว่ากรมอุตุว่ามันสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่ ใครยึดพาสปอร์ตแม่น โอ้ย บ่แม่น เขาเว้าถึงเขมร ข้อยเว้าถึงเขมร เว้าเขมรผิดบ่นี่ ต่อ ติ๊กต็อก ข่าวแหม ที่ว่าอั่น ข้อยเบิ่งข่าวนี่อยู่เด้ ข่าวไอ้ทั่วโลกนี่แหม ที่เขมรที่เป็นเดี๋ยวนี้ที่ว่าเอาคนไปเป็นสแกมเมอร์นะ แล้วขังไว้น่ะ พูดถึงเขมรจ้า กลับไทยเมื่อไหร่ วันนี้รู้ค่ะ มื้อนี้ฮู้ว่าสิเดินทางมื้อใด ทางการราชกระทรวง หน่วยงานราชการเฮ็ดช้ามากเลย สิปาดกูถ่าแหม ข้อยนั่งถ่าเป็นมื้อเป็นเว็นอยู่จั่งซี้ อยู่จั่งซี้ เฮาก็สิไปบังคับเขาก็บ่ได้ สิแบบ เธอต้องเร่งให้ฉันได้ไหม เร่งให้ มันก็บ่ได้อีกแหม เขาให้ โอ้ย กว่าสิติดต่อเขาได้ โทรแล้วโทรอีก จองเวลา อันไหนพ่อเด็กน้อยโทรจองให้เด้นี่ พ่อลูก พ่อของลูก